สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะพุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปราณอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉน คือ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสังขารปรินิพพายี จะปรินิพพานด้วยต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรงในปัจจุบันเทียว บางคนเมื่อกายแตกจึงเป็นสสังขารปรินิพพายี บางคนเป็นอสังขารปรินิพพายี จะปรินิพพานด้วยไม่ต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรงในปัจจุบัน บางคนเมื่อกายแตกจึงเป็นอสังขารปรินิพพายี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลเป็นสสังขารปรินิพพายีในปัจจุบันอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง และมรณสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธออาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้อยู่ คือ ศรัทธา หิริ โอตัปปะ วิริยะ ปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าประการนี้คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมเป็นสสังขารปรินิพพายีในปัจจุบันเทียว เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้แก่กล้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นสสังขารปรินิพพายีในปัจจุบัน อย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลเมื่อกายแตกจึงเป็นสสังขารปรินิพพายีเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง และมรณสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธออาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้อยู่ คือ ศรัทธา หิริ โอตัปปะ วิริยะ ปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าประการนี้คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอเมื่อกายแตกจึงเป็นสสังขารปรินิพพายี เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อกายแตกจึงเป็นสสังขารปรินิพพายี เป็นอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นอสังขารปรินิพพายีในปัจจุบันเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌาน บรรลุทุติยฌาน บรรลุตติยฌาน บรรลุจตุตฌาน เธออาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้อยู่ คือศรัทธา หิริ โอตัปปะ วิริยะ ปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าประการนี้คือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ของเธอปรากฏว่าแก่กล้า เธอเป็นอสังขารปรินิพพายีในปัจจุบัน เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้แก่กล้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเป็นอสังขารปรินิพพายีในปัจจุบันอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลเมื่อกายแตกจึงเป็นอสังขารปรินิพพายีเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม บรรลุปฐมฌาน ทุติยฌาน บรรลุจตุตฌาน ตติยฌาน เธออาศัยธรรมเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้อยู่คือศรัทธา หิริ โอตัปปะ วิริยะ ปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอเมื่อกายแตกจึงเป็นอสังขารปรินิพพายี เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อกายแตกจึงเป็นอสังขารปรินิพพายีอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก จบแล้วนะคะ สำหรับพระสูตรต่อไปติดตามรับฟังกันได้ทางช่อง ลมปราณแห่งธรรมค่ะ